สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบาวีคนบ้านหนองม่วงครับผม วันนี้มา ย่างเล่นอยู่หาดทรายพัทยา มารีวิวพัทยาครับผม ลองมาน้ำกัน หาดทรายเขาเจ้าเฮ็ดใหม่งาม เขาเฮ็ดเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดสูงขึ้น ก็มาเฮ็ดหลายเที่ยแล้วล่ะแต่ว่า ได้ลงมาย่างจักเที่ย ย่างอยู่แต่เทิงๆพุ่น ฝั่งนี้ก็ ไปทางสัตหีบพุ่นละมั้ง ตอนฟังทางพุ่นก็สิออกอ่าวไทยไปทางพุ่นออกอ่าวไทย ตลาดคนย่างพุ่นต้นมะพร้าวเต็มอยู่พุ่น ตลอดสายเลยล่ะต้นมะพร้าว พอตะเวนตกดินนี่อันตราย ผีต้นมะพร้าวหลาย ตอนนี้บ่มีแต่หันตะเวนตกดินมื้อใดยามใดพุ่นล่ะ ผีต้นมะพร้าวนี่เต็ม เป็นตาย้าน คันผู้ใดย้านผีก็อย่ามาแถวนี้เด้อผีต้นมะพร้าวมันหลาย ย่างไปครับ ตึกที่เห็นอยู่น่ะเป็นตึกสัญลักษณ์ที่สร้างบ่เสร็จ สร้างบ่แล้วจักเที่ย ตึกสูงๆ คนก็บ่ค่อยหลาย แดดก็บ่ค่อยร้อนดอกมื้อนี้ก็ครึ้มๆอยู่ สังเกตเบิ่งน้ำน้ำเป็นจั่งใด อ้อเบิ่งจากนี้ไปก็ใสดีอยู่น้ำก็ได้ คนก็หลายอยู่ แต่ให้ลงอาบคือสิบ่ลงดอกเด้อ เคยนั่งเรือออกไปเกาะล้าน ขยะอยู่กลางทะเลลอยเต็มอยู่ขยะ นี่เห็นว่าเนี่ยมัน เข้ามาเต็มอยู่ นี่แหละครับหม้องนี้ละที่ต่างดาวมา นอนเล่นกันนี่ต่างดาวพากันอพยพมานอนกันอยู่นี่ล่ะ ที่เห็นออกข่าวกับแถวนี้ล่ะ ย่างต่อไปประมาณห้าร้อยเมตรเพิ่นก็ไปฮอด Walking Street สถานที่บันเทิงสำหรับคนท่องเที่ยว ว่ากันไป ก็ สิมาย่างเล่นตอนนี้ยามมื้อคืนนั่นผีต้นมะพร้าวมันหลาย ก็เลยบ่กล้าย่าง โอ้แดดลมดีลมดีลมดี แปลก บ่ค่อยมีคนเล่นน้ำหลายปานใดมีแต่คนนั่งอยู่ในร่ม โอ้แดดร้อน คิดว่าขยะที่มันมีอยู่ลอย ยาวเป็นแถวอยู่กลางทะเล มันก็บ่แม่นกองขยะหรอกแต่มันเป็นขยะแบบหลายๆเป็นถุงพลาสติกเป็นอิหยังซี้เนาะลอยจมน้ำอยู่จั่งซี้นะแต่มันก็เหลียวเห็นเนาะน้ำมันใสจั่งซี้นะ หลายอีหลีอยู่นั่ง นั่งเรือออกไปประมาณสิบห้านาทีจั่งซี้ เห็นเต็มเลย แบบคิดว่ามันเป็นลักษณะเรือนำท่องเที่ยวจั่งใดเนี่ยเขาเอาขยะทิ้งลงน้ำจั่งใดเนาะ คนสังเกตก็สิเห็นอยู่ล่ะวะ ว่าเรือหลาย นี่แหละครับ หม้องนี้ละออกข่าวอยู่นี่นะก็ได้ที่พวกพวกต่างด้าวที่ เขาว่าเป็นอินเดียมันบ่แม่นอินเดียครับ แต่มันเป็นต่างด้าว จากพม่า พม่าฝั่งติด ไอ้ ประเทศอินเดียมันมีคนแบบลักษณะหน้าตาคือคนอินเดีย ครับเฮ็ดคลิปรายงานตัวจาก ตอนนี้ว่าอยู่พัทยาเด้อ มื้อก็พ้อคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ